สวัสดีครับผมเฮียตีร้านอึ้งภูทองอำเภอศรีบุญเรืองนะฮะจังหวัดหนองบัวลำภูเศรษฐกิจโดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ดีนะ แต่ละคน ชาวบ้าน ระดับรากหญ้านี้ก็ค่อนข้างจะหากินลำบาก ก็อาศัย ของบ้านเราเป็นเมืองเกษตรปีนี้พืชผลเกษตรราคาก็ตกต่ำฟ้าฝนดีผลผลิตออกมาเยอะแต่ราคาไม่ได้นะฮะโดยรวมแล้ว แล้วก็ กระทบให้กับ พ่อค้าแม่ค้าเพราะว่า ชาวไร่ชาวนารายได้ไม่มีพ่อค้าก็ขายสินค้าได้น้อยลงเหมือนกันนะฮะโดยรวมนะครับ คือจริงๆแล้วบ้านเราเนื้อที่เยอะ บางคนทำนาเสร็จก็คือทำนาเสร็จก็จบไม่ทำอะไรจริงๆแล้วพื้นนานั้นยังสามารถมาปลูกผักปลูกอะไรได้ต่อเนื่อง มันก็เสริมรายได้ บางคนที่เขาคิดเป็นนะฮะเกษตรกร1ไร่นี้เขาสามารถหาเงินได้1 ล้านในภายใน1ปี นะฮะประมาณนั้น อันนี้ก็อันนั้นเป็น ก็ต้องไปคิดนะฮะว่าเราจะทำอะไร จะปลูกอะไรขายแต่ถ้าไม่แนะนำให้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว ถ้าปลูกพืชเชิงเดี่ยวราคาตกเราก็แย่ไม่มีตัวอื่นเสริมแต่ถ้าเราปลูกหลากหลายอาจจะปลูกถั่วปลูกกล้วยปลูกข้าวโพดอะไรประมาณนั้น ราคาโอเคตัวนี้ไม่ดีแต่ตัวนี้ดีมัน ก็ถูกันไป
มันจะหมุนเวียนกันบ้าง
ใช่หมุนเวียนครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลกฐินก็กฐินก็ตั้งแต่วันที่7 ตุลาคมถึงวันที่5 พฤศจิกายน ใช้เวลา1 เดือน กิจการการค้าของเรา คือโดยรวมแล้วก็เงียบนะฮะ ก็ชาวบ้านก็ทำกฐินตามประเพณี แล้วบ้านเราก็คือ บ้าน ในภาคอีสานนี้ จำนวนวัดเยอะชาวบ้านก็ทำกฐินตามประเพณีแต่ว่าซื้อของโดยรวมแล้วก็ซื้อน้อยลงเพราะประหยัดงบ ชาวบ้านไม่ค่อยมีตังกันนะฮะโดยรวมแล้วก็กระทบก็ทำให้ทางร้านค้าก็ขายสินค้าได้มูลค่าน้อยลง สินค้าเรามีครบทุกอย่างแล้วก็รับประกันได้ผ้าไตรของเราจะเป็นผ้าไตรใหม่ เราสั่งจากโรงงานโดยตรงนะฮะไม่ใช่ เราไม่ได้รับซื้อผ้าไตรมีคนมาถามขายผ้าไตรเราถูกๆแต่เราไม่ซื้อเราสั่งจากโรงงานโดยตรงเลยลูกค้าที่มาซื้อผ้าไตรจากร้าน มั่นใจได้ว่าเป็นผ้าไตรใหม่ไม่ใช่ผ้าไตรเวียน คนละครึ่งนี่ก็ คือมาหลากหลายได้เกือบทุกกลุ่ม คืออันนี้ผมสนับสนุนนะเพราะว่าชาวบ้านก็ได้ซื้อของถูกลงร้านค้าก็ได้ขายของเพิ่มขึ้นเพราะว่า ลูกค้าที่ได้โครงการคนละครึ่ง ก็มาซื้อ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปครึ่งหนึ่ง กระตุ้นยอดขายทางร้านเหมือนกันนะฮะ ก็โครงการนี้ผมขอสนับสนุน เห็นดีด้วยดีกว่าโครงการที่แจกเงินไปฟรีๆอันนั้น มันไม่ทั่วถึงแต่นี่ก็ ร้านค้า ก็ดีด้วยแล้วผู้ได้คนละครึ่งก็ดีด้วย ความต้องการของเราเนาะ ทั้งรัฐบาลชุดนี้และรัฐบาลชุดต่อไปที่จะมาบริหารประเทศก็ อยากให้กระจายรายได้ให้ทั่วถึง แล้วก็ราคาสินค้าราคาพืชผลการเกษตรนี้ก็พยายามคุมอย่าให้มันตกต่ำมากขนาดนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามจะสร้างอาชีพให้ชาวบ้านหรือเกษตรกร แปรรูปสินค้าไม่ใช่ว่าขายเสร็จก็ อย่างสมมติอ้อยก็ขายอ้อยทำน้ำตาลน่าจะไป ต่อยอดเป็นสินค้าตัวอื่นไปด้วย ก็คิดเป็นสินค้าตัวใหม่ๆที่เพิ่มมูลค่า ของสินค้าตัวเดิมนะฮะถ้าขายเดิมๆก็ได้ราคาเดิมๆนะฮะ